เข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างสะดวกสบายติดรถไฟฟ้า บี ที เอส ทิพวัลศูนย์เมตร ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเพียงหนึ่งสถานีถึง Interchange สำโรงเชื่อมติดชีวตเมืองเพียง ยี่สิบ นาทีถึงทองหล่อมากกว่าความสมบูรณ์แบบคอนโดเคนซิงตัน สุขุมวิท-เทพารักษ์ตั้งอยู่ ถเทพารักษ์ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ชั้น ยี่สิบสาม ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการที่ให้ความรู้สึกเท่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์แบบอังกฤษแห่งเดียวบนถนนเทพารักษ์ในราคาพิเศษเพียง สองจุดศูนย์เก้า ล้านบาท สิ่งอำนวยความสะดวกอาทิสระว่ายน้ำและอื่นๆอีกมากมาย สนใจสอบถามได้ที่